สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู จานนะครับ จานกับ ฝากระติบครับ มีกระติบแบบ ลายธรรมดานะครับ แล้วก็มีแบบ แบบเป็นสีนะครับ สวยงามครับ ส่วนจานจะมี จะมีสามแบบนะครับ มีแปดเซียน แล้วก็มี มังกรคู่ครับ แล้วก็จะมีมังกรแดงนะครับ มังกรเนี้ยมังกรแดงนี่จะเป็นรุ่นแพงนะครับ มังกรแดงนี่เป็นแบบเก็บเสียงครับ จะเผานานกว่า แบบ สีน้ำเงินนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ นี่ครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ครับ ยินดีให้บริการทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ